สวัสดีจ้า นี่ก็มาพบตะคลิปต่อไปเนาะ โอ้ย อันนี้หนีบมือ หลังจากที่เรา โรยเชื้อแล้วเนาะ โรยเชื้อเราก็จะปิดอากาศไว้3 วัน พอครบ3 วันเราก็จะ ตัดใย แบบ ใส่ในแผงหรือจะใส่ ตัดจนน้ำย่อย ใต้แผงอย่างเงี้ยน่ะ3 แผง แล้วพอเราตัดใยเสร็จเราก็จะฉีดฮอร์โมนพอฉีดฮอร์โมนเราก็จะเปิด เอาไว้นะประตูไว้อย่างงี้เนาะจ้ะเนาะ พอเราเปิดประตูไว้อย่างงี้ทุกวันทุกวันเนาะพอตอนเช้าถ้าว่าแผงแห้ง แผงตัวนี้แห้งเราก็จะฉาบน้ำนิดหน่อย ไม่ฉาบมากเหมือนตอนตัดใยแต่จะฉาบแบบให้หนามัน เปียกๆนิดนึง พอดีสาวนาถ่ายคลิปแล้วแต่พอดีว่าไปหลงลบก็เลย มาบอกเอาเนาะคลิปนี้เนาะ ก็จะทำอย่างนี้ประมาณสัก7 วันก็จะเริ่มเห็น เห็ด ดอกน้อยๆอย่างเงี้ยจะเริ่มเห็นเนาะ บางเชื้อก็จะถึง10 วัน แต่ของหลานนี่10 วันยังเห็น พอวันที่11 12มันก็จะเริ่มใหญ่เนาะ เริ่มได้เก็บ ที่เราก็จะฉาบน้ำหรือว่าฉีดฮอร์โมน ถ้าฉีดมากเห็ดก็แตก เนี่ยเห็ดจะแตกแบบนี้ ถ้าแบบนี้มันก็จะไม่ได้ราคาเนาะมัน แตก มันเหิบมันอ้าปาก เราก็จะฉีดพอดีๆ ก็จะทำอย่างนี้แหละจ้ะก็ฉีดฮอร์โมนทุกวัน เก็บมันก็จะได้เก็บทุกวันน่ะเนาะทีนี้มันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆทุกวัน ทั้ง3 แผงนะจ๊ะนี่แผงนี่ก็มี แผงนี่ก็มีแผง3มันก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะ อันนี้พร้อมเก็บตอนเย็นแล้วจ้ะเนี่ย โลละ45 50เนาะตอนนี้ช่วงนี้ ถ้าช่วงปกติก็60อันนี้แผงล่างจะออกเยอะกว่า ดอกใหญ่อยู่ ใต้แผงก็จะได้อีกนะจ๊ะเพราะว่ามันจะงอกมาคือกันถ้าเราตัดน้ำย่อยเนาะ เห็ดมันก็จะออกใต้แผง ได้ทั้งบนแผงใต้แผงนะจ๊ะ ใหญ่ ตอนเย็นนี่เก็บได้หมดเลยจ้ะนี่ใหญ่ๆอย่างนี้ ข้างบน แผงสาม งอกดีเลยจ้ะ ถือว่างอกดีอะเนาะเห็ด รุ่นนี้ พอใช้ได้พอได้เก็บ เห็ดดอกใหญ่ดีจัง กำลังออก คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของการทำเห็ดเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าถึงเก็บแล้ว ถ้าเก็บแล้วก็ คือสุดท้ายแล้วที่นี่เราจะมาจะมีอีกคลิปนึงให้โตเนาะจ้ะเนาะเป็นคลิปที่ว่า พอเราเก็บเสร็จปุ๊บเราจะขึ้นเทิร์นขึ้นไม่เอากากมันพวกนี้ลงเราจะขึ้นใหม่ เราจะมีให้ชมอีกคลิปนึงแล้วที่เหลือก็ทำเหมือนเห็ดขึ้นใหม่หมดเลยจ้ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เลยเด้อเพื่อนๆเด้อ ทนายจะพากระปีนดูตรงนี้เด้อ ตรงนี้จะนิดเลย จะพาลงแล้วนะจ้า นี่จ้ะพวกนี้ก็จะขึ้นใหม่มาทยอยมาเรื่อยๆเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า